ครับ SanMinifarm สวัสดีครับ เบิ่งน้ำครับนะ เบิ่งน้ำไหลครับ เบิ่งน้ำไหล หลายบ่หลายครับ พุ้น เบิ่งว่าน้ำไหลครับนะ กะใกล้ถึงบ่อนเลี้ยวแล้วครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับนะ เห็น นี่ตรงน้ำครับนะ น้ำผ่านถนนครับนะ ถนนเส้นทุ่งกุลา รัตนบุรีครับนะ บ้านจันเตย บ้านลำเพิ่นนะครับนะ ไป ตำบลทุ่งกุลา แล้วก็ผ่านรัตนะ ผ่านมาทางบ้านลำเพิ่นครับนะ เขตรัตนะ นี่ครับ นี่ครับ น้ำ ปะ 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 มาดู มามือ ครับ อันนั้นซ่อมแซม เดี๋ยวน้ำก็ท่วมครับ บริเวณนี้จะเป็นน้ำท่วมเป็นหลักนะครับเนาะ ทุกปีครับ ตั้งแต่เฮ็ดถนนมากันนี่ปีที่ 2 ครับ ปีแรกก็ท่วมไปแล้วครับนะ ปีนี้ก็ใกล้แล้วครับนะ ใกล้แล้ว ครับ นี่แหละครับ ทางเลี้ยวเฮา เมื่อวานนี้น้ำน้อยๆครับนะ อาจจะบ่หลาย ปีนี้ส่งน้ำไหลครับนะ เอา น้ำไหลแล้วครับมื้อนี้ ไปได้บ่ รถขี่ผ่านได้บ่ หรือว่าต้องลงลุยน้ำ อู้ ส่งไหลแฮงครับนะ เอ้า ขี่ผ่านได้บ่ล่ะ
โอ้ย สิแม่นหมอนี่ล่ะไลฟ์สดว่านี่
มันเป็นหยัง
ลงแม่งอันนั้นอยู่
ลงแม่งหยังจ้ะนี่
ลงอีหยัง กดไปพ้ออยู่ไง
แม่งหยัง ไป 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 เฮ็ดหยังอีก ซิดเบ็ดคือสิหว่านแหอยู่นี่ โอ้ หว่านแหตัน ไป บ่อยากลุยน้ำไอ้คน คือนี่ <laughs> ขี่รถลุยน้ำเลย เฮ้ย ไปลูก ไป ไป เอาเลย เอ้ย เอาเลย เอ้ย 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 ฮะ น้ำเข้าแล้วครับ เฮ้ย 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 แม่นบ่นี่ คือน้ำเข้าครับนะ โอ้ย ฝน น้ำฝนครับ น้ำฝน บ่รอดแล้วครับมื้อนี้ บ่แล้วครับ บ่แล้ว สุดแล้วบัดนี้ มีแต่น้ำครับ งานแล้ว <laughs> โอ้ย จักงาน บ่แม่นสู่งานเลยบ่ เอ้ย วานยังแห้งๆ อยู่ แล้วเท่านั้นแล้วมื้อนี้ เออนะ เออ งานนี้พอได้อยู่ครับ น้ำฝนครับ ฝนตกแฮงครับเมื่อวาน เอ๊ะ ว่าแล้วมันเป็นจั่งใดอันนี้ หรือว่าสิย่างไปใส่ซั่นนี่ อันนั้นมันมือน่ะ เออ ลงมาเลย มันจะน้ำแล้วครับบัดนี้ มากินหญ้าในน้ำแล้วบัดนี้ นะ ในมื้อที่สองนี่ได้แค่ ยังได้สิได้เลี้ยงดนครับ ฝนบ่ซ้ำอีกก็สิแห้งอยู่ครับ ถ้าฝนซ้ำอีกก็สิยากอยู่ครับนี่ มันบ่ฟังอันนี้ครับ ไอ้กลับคือบ่กลับอันนี้ กินมื้อนี้บ่ได้กินแล้ว มื้ออื่นก็เปียกแล้ว อย่าจือ ฮะ ฮะ ยังว่าน้ำฝนมันสิแห้งบ่ ถ้าบ่ตกซ้ำก็บ่เป็นหยังดอกว่า หญ้าก็สิเขียวขึ้นอีก เอาไปหันหน้านี้ หันหน้านี้ มันใกล้โพด น้ำก็ต้องกินแล้วครับ เบิ่ง เบิ่ง กินดิ ฮะ มันบ่มีของ ห่วงนี่ติ ห่วงนี่ครับ ห่วงเขานี่ แต่ว่าห่วงหญ้าถือบ่หญ้าด้านหน้ามัน ห่วงเขานี่ มันหอม กำลังถืกฝน มันกิน มันหอม เฮ้ย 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 บ่อนเขาบ่ห้ามนี่บ่แซ่บ งัวบ่กันนะ งัวไปทางพุ้น ไปบัดนี้ ลงไป งัวไป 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 เออ อ่ะ ลงไป โอ้ งานนี้ก็โจอะ งานเทิงๆ ก็มีน้ำ น้ำฝนเด้ แห้งแล้ว คืนกินยานอนแต่หัวค่ำไข้ ตี 3 ฮู้เมื่อ หมาคาบลูกมา <laughs> นอนอยู่ในหลังบ้านเลย ฝนตกอย่างแฮง น้ำรั่วว่าซั่น โต่งแล้วโต่งอีกวะ <laughs> มันสาดซะแล้ว น้ำ ปริมาณน้ำครับเนาะ ฝนตกแฮงเมื่อวานครับนะ น้ำแก่งก็มีแล้ว มาเจอน้ำฝนตื่มกันครับ โอ้ เขาครับ เมื่อวานที่ถ่ายคลิปนะครับ บ่มีน้ำนะ แห้งดีครับ หญ้างัวกินดีครับ กำลังกินดีๆ ครับนะ นี่บางทีละน้ำมาบาดนี้ น้ำฝนครับ มื้อสองมื้อก็แห้งครับเนาะ กลัวอย่างเดียวว่าน้ำฝนทางเหนือครับเนาะ น้ำทางเหนืออาจจะมาท่วมอีกครับนี่ ไหลมาท่วมก็ซึมขึ้นมาครับนะ อาจจะได้เลี้ยงบ่โดนครับนะ มื้อวานบอยกินหลายๆ ตัวมื้อวาน สู่เจ้า บ่ว่าจั่งใดสู่เจ้า นี่ก็มีแต่น้ำตัวบัดนี้ ครับ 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 โอ้ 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 เฮ้ย ฟองเกลือไป บ่เลี้ยวครับ บ่เลี้ยวนี่ ครับ เรียบร้อยครับ มีน้ำสักกวนครับ นี่ครับ กินในโคกก็กินไปครับ พ่อทราย SanMinifarm นี่ยังอยู่ครับ เอ้ย ไปละเด้อ ไปละเด้อ เอ้ย พ่อพันธุ์เพิ่นสิเก็บไว้ครับเนี่ย แดง นี่เข่าครับนะ เอาประสาน ถ้าบ่เป็นโรคนี่ถือว่าเยี่ยมนะครับนะ ติดเป็นลัมปีสกินนะครับนะ บ่เป็นโรคนี่ว่าพ่อพันธุ์ชั้นยอดเลยครับ แต่เพิ่นก็สิเก็บตัวนี้ไว้ครับ ตัวใหญ่ครับ เฮ็ดพันธุ์เพิ่นนะ เฮ็ดแนว ปีหน้าก็น่าจะได้ลุ้นแล้วครับ ปีหน้า ตัวนี้ ปัญหาคือยุงแล้วครับ บัดนี้ยุงเจาะแล้วบัดนี้ ครับ เป็นอันว่ามื้ออื่นนี่ต้องปรึกษากันก่อนครับ สิมาบ่มาครับเนาะ แต่ว่าน้ำมันอาจจะลดลงอีกอยู่ครับ พุ้นไปพุ้น ไปพุ้น วนครับ แม่เพิ่นอยู่พี้ แม่อยู่พุ้น สิไปหาแม่อยู่พุ้นครับ เอา ยุงเจาะ ยุงเจาะคนครับ มื้อนี้พอๆ ส่ำนี้ครับนะ สิลุ้นอีกจักมื้อสองมื้อนะครับ เป็นจั่งใด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ครับ สวัสดีครับ